ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่อง JGK จากั้วฟาร์มครับวันนี้ช่อง JGK จากั้วฟาร์มพามาชมฟาร์ม PTK แรนซ์นะครับในการผสมพันธุ์แม่วัวแม่บล็อกนะครับ อ่า ซึ่งหมอผสมเทียมโดยหมออู เจ พี โอ ฟาร์มนะครับผม โดยครั้งนี้จะผสมอ่า ที เจ เอฟ Smoking กัน หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด นะครับพ่อวัวที่เด็ดมากนะครับซึ่งหาน้ำเชื้อไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ ล้างจิมเรียบร้อยครับล้างจิมแล้ว หมออูนะครับผู้ชำนาญการนะครับอยู่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา สอดปืนนะครับ มีผิวปากด้วย
ปัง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 ครับปังปัง
ยังมีเมือกอยู่หน่อยหนึ่งเฮีย
นะ
ว้ายเมือกออกเต็มเลยครับเมือกออกไหลจ้วกเลยครับ
เมือกออกก่อน
มาใส่แจวเลยครับ
สองเสียใหญ่ลุ้นลุ้นวสันครับอยู่ด้านหลังนะครับข้างหมอครับ
เดี๋ยวผมไล่เมือกออกก่อนครับ
ยังไม่ลงชัด เนี่ย
ยังไม่ลงดอกเนี่ยน้ำน้ำเมือกออกเยอะขนาด
ชุดคนก็ยังออกเยอะกัน
นั่นดิ
นี่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวผมกำลังไล่ออกจากปีกไงครับ เอาเมือกออกก่อน เหนียวแล้วครับ
เนี่ยแจ๊ะดูลิ้นแจ๊ะดู ถ้าหวานแสดงว่าพ่อผสมแล้ว
ข้าวหวานพ่อผสมใช่ไหม
ครับลองดู
บอกที่เราบอกคุณ โอ้โห
นะครับหมอโอครับสอนแล้วนะครับ
เรา
นี่ครับ นำเชื้อผสม ที เจ เอฟ Smoking กัน หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด นะครับเป็นพ่อวัวที่เด็ดมากๆนะครับพ่อตัวนี้แล้วก็หาน้ำเชื้อไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้ หลอดสุดท้ายนะครับตัวนี้ ได้ลูกของเขามาสองตัวแล้วนะครับ แม่เขาตัวนี้ก็เกิดจากสติงเรย์สิบทับศูนย์นะครับ สอดเข้าไปแล้วนะครับ
โอ้โห ไม่ได้
ต้องค่อยๆผสมนะครับต้องค่อยๆผสม
ก่อนให้กินปลา เขาปัญญาแดกเดียวก่อน
ต้องทำให้ละเอียดนิดนึงนะครับน้ำเชื้อค่อนข้างราคาแพงนะครับ หมออูนะครับ เจ พี โอ Farm
ทำก่อนผสมแล้ว
วันนี้ก็พามาชมฟาร์ม
ผสมนี่หลัง
PTK แรนซ์นะครับฟาร์ม PTK แรนซ์ ซึ่งตอนนี้ก็ผสมแม่ซีน่านะครับที่เกิดจาก บี บี สติงเรย์สิบทับศูนย์นะครับก็จะผสม ที เจ เอฟ Smoking กัน หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับ
สามีกลัวอะไรเนี่ย
ซึ่งน้ำเชื้อมันก็ ราคาสามหมื่นขึ้นนะครับ ซึ่งก็มีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะครับ อันนี้หมออูก็ทำการฉีดน้ำเชื้อเข้าทั้ง
ออกสายขวาเราไว้กลาง
มดลูกปีกซ้ายแล้วก็มดลูกปีกขวานะครับ แล้วก็
มาช่วงกลาง
ช่วงกลางปากมดลูกนะครับอ่า
นี่ละ
เรียบร้อยนะครับ
ครับหลานเลยเอาสนอกครับ
เอาให้เต็มที่เลยที่เนี่ยมือลาดน้ำแข็งอ่ะเอา
เอาแค่ตั้งเที่ยวสนอกลงมาครับผม
สองเสียใหญ่จอบลาดน้ำแข็งครับ จัดเต็มที่ครับ อยากได้ตัวเมียหลายครับดูน้ำแข็งหมดไปสองสอบใหญ่นะครับ ดูดูครับ
โอเคยัง เอาอีกไหม
เสร็จเนาะ
เออเอาอีกครับเอาเอาเอาให้พอ มันหมานตัวเมียมาเสียเฮีย บอกมาดำได้ไหม
แก้วเอาไว้เอาไว้เอาเขาของกันไหมครับ
เอาเข้าของ
ครับมันจะได้ไม่เปียกได้ไม่ร้อนครับ
นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ผสมไปเรียบร้อยแล้ว
ดูหลอดเลยครับ
ผสมไปแล้วนะครับ ที เจ เอฟ Smoking กันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด ดูครับน้ำแข็งครับเต็มพื้นนะครับฮะ
เอามาถ่ายรูปรอย
อ่าเดี๋ยวพาไปดูน้ำหลอดน้ำเชื้อนะครับพี่อาร์ตก็เอาแม่วัวเข้าเก็บนะครับ อันนี้ก็
อาร์ตเอาเขานู่นเลย
ดูหลอดน้ำเชื้อนะครับ
แต่มันคือแกเกนอ่ะ คือแกเกนคือ คือมึง ได้
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูน้ำเชื้อกันนะครับ
มันดีมาก
ใช่ไหม ดูเลย เฮียดูครับหนึ่งศูนย์เก้า ทับเจ็ด
ฉันจะดูเป็นไร
เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับอ่าพี่น้องครับเห็นไหมครับ
หมอโอ้ยนั่นหรือยัง ส่งจดของเจ้าของยัง
นี่นะครับทีเจเอฟ
เอาหลอดน้ำเชื่อกัน
Mister Smoking Gun หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับตัวนี้อ่าเซ็กซิงนะครับ
ประมาณเรื่องกลางเดือน
เอส ที เซ็กนะครับก็คือน้ำเชื้อแยกเพศนะครับนะ นะครับน้ำเชื้อ Smoking Gun หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับ ผสมน้ำเชื้อ Smoking Gun หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับ ตัวต่อไปก็จะผสมลูกเขานะครับผสมลูกเขาก็ว่าจะผสมเอ่อล็อกกี้เอลโมนะครับ พี่อาร์ตเดี๋ยวไปดูแม่ที่ผสม Smoking Gun ไหมครับ พี่อาร์ตเดี๋ยวเพิ่งมาจัดแม่นี้ให้หน่อย จักหน่อยเนี่ยครับเดี๋ยวแม่ที่ เมื่อกี้ผสม Smoking Gun ไปนะครับ เดี๋ยวให้พี่อาร์ตจัดท่าให้ดูนะครับเดี๋ยวจัด ให้เขายืนดีๆเอาไปตรงมุมนั้นให้นะครับ แหมครับ นี่ ปรับกล้อง
ไม่ได้เอาสเปรย์มาสเปรย์มา
มันยืนดีอยู่ครับเอาไปหลด <laughs> จงไปเลยครับ ช้างตัวนี้น้อยดีๆเนาะพี่อาร์ตเนาะ
ครับช้าง
ช้างใหญ่มากครับ
ไหม
เอามันไปฝั่งนู้นนะครับเออนะครับโอเคครับผม <coughs> เนี่ยครับใหญ่มากนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผสมน้ำเชื้อ ที เจ เอฟ Smoking กันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดไปโอ้โหใหญ่มากนะครับ ตัวนี้พี่อาร์ตนี่เป็น คนตัวแคะไปเลยนะครับตัวนี้ใหญ่มากครับ อ่านะครับ ตัวนี้ใหญ่นะครับใหญ่นะครับ อ่าตัวนี้แหละครับ
คนสูงร้อยเจ็ดห้าครับ
อ่าคนสูงร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแล้ววัวจะสูงเท่าไหร่พี่น้องก็ดูเอานะครับผม ใหญ่มากนะครับตัวนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่นะครับใหญ่ลูกโคนหางใหญ่มากครับ เนี่ยครับดูบันท้ายเป็นลูกสติงเรย์สิบทับศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็ผสม ที เจ เอฟ Smoking กันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดไปเรียบร้อยนะครับพี่อาร์ตนะ
ครับผมด้วยครับติดตามด้วยนะครับ
ผสมไปแล้วมันมานตัวเมียเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
เออมันมานตัวเมียนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูลูกเขาเลยลูกเขาจะผสมอะไรต่อ อ่าเดี๋ยวไปดูลูกเขาเลย อันนี้ก็ แผนกขนน้ำแข็งใส่อย่างเดียวครับ <laughs> ตอนนี้ก็ตรวจ ดูหมออูกำลังตรวจ
แกมาแกไปถอดอันนั้นแกมา
ตรวจดู กำลังดูลูกเออดูมดลูกนะครับว่ารังไข่พร้อมที่จะผสมยังนะครับ นะครับอันนี้คือลูกของแม่เมื่อกี้นะครับลูกของแม่เมื่อกี้ซึ่งเกิดจากพ่อ ที เจ เอฟ Smoking กันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับอ่า อันนี้ก็ หมออูกำลังล้วงตรวจรังไข่นะครับว่าไข่พร้อมที่จะผสมไหมอะไรนะไข่จะตกยังอะไรประมาณนี้ครับ
ได้อยู่จ้ะ
ได้ไหม
เพราะว่าได้ครับแต่ว่าลูกนะความเก่งที่มันลูกจะเก่งก็มีอย่างนี้ ได้
เก่งนี่หมายถึง
คือมันจะมัน
ยังแข็งอยู่
มันมันความเก่งมันมันจะคือจะมันมันจะมากกว่าแม่หน่อยนึงครับ
มันวัวสาว
ใครยังไม่ตกได้
ใครยังไม่ครบ
ครับตอนตอนแม่อยู่ประมาณสักแปดสิบตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ได้
ช่วงได้ครับตอน ร่างไข่ปกติครับสองปาก
สาว
ได้ครับ
เนี่ยคุณหมอจะผสมน้ำเชื้ออ่ะ ล็อกกี้เอลโมนะครับ
เดี๋ยวการสถานการณ์เราก่อน
นี่นะครับ นี่ครับราดน้ำแข็งอีกแล้วครับพี่น้องดูครับ ปันหิมะตกครับบ่เห็นยังครับผสมว่าราดแต่น้ำแข็งนะพี่น้อง เพิ่นอยากได้ตัวเมียอะไร
ลาดคนด้วยดิ
อาคนน้ำมันจะแก้เคล็ดตัว
มันต้องเอาให้หมอ
แค่นี้ก็สั่นเลยครับ เดี๋ยวหมูนะเฮียเนาะ
ครับหมอ
เอ้ครับ สูตรหมองอโอสถสภานะครับอ่า มีอะไรบ้างครับเนี่ยครับพี่อาร์ต
อ่าตอนนี้มีอันนี้มีน้ำเปล่าน้ำแข็งกับเกลือครับ
น้ำป่าน้ำแข็งกับเกลือ
ครับผม
น้ำเปล่าจะต้องเป็น
เนาะครับ
ครับผม
น้ำคลองเท่านั้นใช้ใกล้จะแห้งแล้ว
เออ <laughs> น้ำป่าน้ำแข็งกับเกลือนะครับ
ครับ
ช่วยให้ได้ตัวเมียนะครับ สูตรของหมองอโอสถสภา นะครับ เขาให้เอาไข่มาใส่นะครับถ้าไข่ลอยไข่ลอยประมาณนี้ครับไข่มันลอยอย่างเงี้ยแสดงว่าเออได้นะครับ
ไหนรอยประมาณไหน
เนี่ยประมาณนี้
โยนเข้าไปไหน
ประมาณนี้
อืม
เย็นได้เลยเนี่ยจับไรขนาดเฮียรู้อย่างเย็นนะเฮียลาดมันว่าสัตว์
ตอนนี้คนละลายมันเกี่ยวมาแล้วเรื่องมือจับมัน
เพราะว่าคีโตนตอนที่ผสมอากาศเย็นเจี๊ยบเลย
นั่นแหละ
มันติดเลยครั้งเดียวติด
ครับ เอาอย่างงี้แล้วได้ตัวเมียดี เย็นดี นะครับ ใหญ่มากนะครับอยู่เทียบกับพี่อาร์ตมากครับ ใหญ่มากนะครับ เมื่อกี้แม่เขาผสมน้ำเชื้อราคาสามหมื่นขึ้นไปแล้วนะครับ มีเงินสามหมื่นก็ซื้อไม่ได้นะครับน้ำเชื้อตัวนี้เดี๋ยวตอนนี้ก็ผสม ราคาน้ำเชื้อแยกเพศอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะพี่อาร์ตเนาะ
ครับสี่พันห้า
ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ บวกค่าหมอกับค่าซื้อต่อเขาอีกก็จะประมาณเบ็ดเสร็จก็ประมาณหมื่นนะครับ
โอ้
คุยไปงั้นนะครับพี่น้อง
คุยไหมคุยเยอะ
มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับไม่ใช่ว่าคุยอะไรนะครับมันเป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้อง
ของฟาร์มเรานี่ต้อง
เพราะว่าน้ำเชื้อมันเป็นน้ำเชื้อนอกนะครับการเอ่อขนส่งการอะไรมันก็
ตัวขาวอยู่
มันต้องมีต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอยู่ในไทยที่เราจะมีได้ตลอดนะครับบางทีเราต้องสั่งนะ หรือถ้าสั่งไม่ได้เราก็ไปต้องซื้อต่อกับเขาคนที่เขาซื้อเก็บนะครับ มันเป็นวัฏจักรนะครับ หมออูละเอียดมากครับเรื่องอุณหภูมินะครับเพื่อที่จะละลายน้ำเชื้อให้ ตัว
เฮียน้ำไม่พอครับ เฮียขอน้ำขึ้นหน่อยครับ
ร้อน ทำไมกล้องผมวันนี้มืดมืดพี่น้อง เนี่ยปรับกล้องให้กันนะครับปรับกล้อง อันนี้ก็หมออูทำการ ปรับอุณหภูมิน้ำที่จะใช้ ละลายน้ำเชื้อนะครับอืม ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเรียกภาษา ทางหมอเขาเรียกว่าอะไรแต่พูดง่ายๆก็ละลายน้ำเชื้อนะครับ
จุดหก สามสิบเจ็ด
เราดูวัวรอครับดูวัวรอ เนี่ยครับน้องนานา ผสมแม่ไปแล้วนะครับผสมแม่ไปแล้วเดี๋ยวผสมลูก
มันจะลื่นโลก
เนี่ยครับใหญ่มาก หนังหนาตึบนะครับ หนาตึบกระดูกสวยเลยนะครับเนี่ย ดูใหญ่นะครับดูกระดูกกับขาคุณพ่อครับโอ้ใหญ่มากนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็เป็นลูกทูบาดอกเก้าสามสามนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นลูก สติงเลสิบทับศูนย์นะครับอ่ะ ก็ต่อติดตาม อี พี ต่อไปนะครับติดตาม อี พี ต่อไปอ่าในคลิปถัดไปนะครับที่จะผสมเอ่อตัวนี้นะครับติดตามนะครับอ่าอันนี้ก็สวัสดีครับ